สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาแล้วนะคะนางแบบของเราอ่าที่แม่โสภาเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเช้านะคะอ่าตอนไลฟ์ตอนเช้าจำได้ไหมทุกคนค่ะมามาดูใกล้ๆกันนะคะอ่าพี่ใหม่ใช่ไหม
เจ้าแม่นนะเจ้า
ค่ะ พี่พี่ใหม่พี่ใหม่ใจมาใจสูตรแบบปูตี้แม่เฮ้อกี่เดือนละใจเมื่อหรือยัง
เลื่อนปลายได้เจ้า
เดือนปลาย
เจ้าสองเดือน
แล้วไปเป็นไดตะกอนพี่ใหม่เป็นจะไดเวลาใจอ่ะ
มันก็ใจก็หลีขึ้นมาละเจ้าเมื่อก่อนมันได้คันนะเจ้าคันนะ
มันคันแบบนอนบัดรับยะกะ
เจ้านอนมารับเมื่อวันก่อนมาใจหน่อยอะมันคันใจก็ดี
อ่า แล้วเขาใจบักกูดมากี่วันมันรู้สึกว่ากะอาการคันมันน้อยลง
ประมาณหมอกที่ภาวันในก็ผู้คนแล้วเจ้าเจ้าเจ้า
สิบห้าวันก็รู้เลยว่าเอออาการคันบ่ค่อยคันละ
เจ้ามาใครคันอะไรอะเจ้า
แล้วอันนี้ตัวเป็นยังอี้มากี่ปีล่ะ
เป็นสิบปีแล้วก็เจ้า
สิบปีตอนแรกมันคันกะ
เจ้ามัน ตอนแรกมันคันก็มันหงมาหน่อยก็ทุก
แล้วก็ผมร่วงยะกะ
ลงหมดแล้วเจ้า
มันมีขุยกะเวลาขึ้นบนหนังหัว
มีอยู่เจ้า
เหมือนเป็นรังแคไหมเนาะอ๋อ
เจ้าแม่นอยู่เจ้ามันเคยเป็นผุยขึ้นแล้วก็มันก็
อ๋อ
ตรงในมามีแล้วเจ้า
ทุกคนคะพี่เขาน่าจะเป็นอ่าเชื้อราบนหนังศีรษะแล้วเกิดอาการผมร่วงแล้วครูก็ไม่รู้นะลูกว่ามันมันมีอาการสะเก็ดเงินอ่าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยหรือเปล่าอ่ะทุกคนมาดูใกล้ๆมาดูผมพี่พี่ใหม่ทุกคนปกติปี้มันจะบ่มีต่อหรือแม่นก่อแล้วมันจะขาวหมดเลยเนาะพี่เนาะแล้วก็เป็นรังแคแม่นเนาะ
เจ้ามามีเจ้า เจ้า เจ้า
พี่ใจสิบห้าวันแล้วมันเหมือนกับเริ่มแบบมีผมงอกขึ้นกับปี
เจ้ามีผมงอกขึ้นมาก็คันก็มคันแล้วเจ้า
อืม บ่ค่อยคันละอีเนาะทุกคนทุกคนทุกคนจะเห็นตอเห็นไหมเห็นตอเล็กๆไหมลูกอ่ะกล้องซูมให้ดูทุกคนจะเห็นตอถูกไหมเนี่ยมันขึ้นเป็นตอตอหมดเลยเห็นไหมคะแล้วอย่างเนี้ยตรงเนี้ยที่มันเคยหายไปแบบกลางหัวมันหายไปหมดเลยทุกคนมันเริ่มมีตอโผล่ขึ้นมาแล้วผมข้างๆมันก็จะเริ่มดกขึ้นกว่าเดิมดูจากอ่ารีวิวที่มันเป็น
เจ้ามาค่อยคัน เออ
before เนาะก่อนหน้านี้
แล้วก็ ข้างๆก็ที่นี่ก็ออกใหม่ขึ้นนะออกใหม่เจ้าออกใหม่เนี่ยเจ้า
เออมันออกใหม่แม่นกว่าตัว รู้สึกว่ามันดกขึ้นเนาะ
เจ้านี่ออกขึ้น
อืม มันดกขึ้นที่แน่ๆที่มันแบบรู้สึกแบบโอเคมากๆก็คือผมง่ายใหม่งอกแล้วอะแล้วที่สำคัญที่สุดคือเมื่อก่อนพี่ใหม่เราเราแบบไม่เคยเห็นพี่ใหม่ถอดหมวกเลยอะ
มาถอดเจ้ามันถอดมาไล่เจ้า
ถอดมาได้เลยเพราะว่าอายเปิ้ลแม่หนอ
มัน อายเพื่อนแล้วก็มันหมีผมเลยเจ้า
อืมคือแบบล้านไปเลยแบบมีผมเลยอ่ะ
ตั้ง เจ้าล้านไปหมดแล้วเจ้าล้านตรงนี้ด้วยเหห้ามข้างนี่ก็ล้านด้วยนะเจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ ตรงนี้ทุกคนอ่ะมาดูตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้คือแบบปกติมันไม่มีเลยนะตัวมันล้านเลยนะครูเห็นแล้วครูขนลุกอะแต่ปรากฏว่าเอาพี่มากรูดไปใช้นะคะเดือนกว่าๆนะคะโอ้พี่เขาบอกว่าสุดยอดเลยก็คือมันเห็นแบบมันมันไอที่มันร่วงๆไปแล้วมันงอกขึ้นใหม่ที่สำคัญที่สุดมันหยุดร่วงแล้วมันมีตอขึ้นใหม่แบบเนี้ยแบบที่พวกเราเห็นและผมพี่ใหม่ก็ดูจะหนาขึ้นด้วยเมื่อก่อนบางมากไหมพี่ใหม่
ข้างในก็ เจ้าวางมากเอาก็ค้างไม่ก็มักจะเคยมีนะเจ้าเริ่มเป็นหนังอันนั้นขาวขาวหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่า อืม
นี่ก็มันก็เหมือนเรื่องมันตัดผมออกเนาะนะ
เนาะเออเหมือนแบบผมหน้าม้าใช่ไหมแบบเออมันงอกงอกใหม่ขึ้นเยอะมากทุกคนเห็นไหมดีใจกับพี่ใหม่ด้วยนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ให้ฟรีไปใช้ที่บ้านอีกอีกหนึ่งขวดเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ
สั้นๆนะ เจ้าเหมือนผมน้ำมาแล้วล่ะ เจ้า ดีใจอะเจ้า ดีใจเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า เจ้าขอบคุณมากเจ้าขอบคุณเจ้า